นี่นะครับ เราจะมาใส่โช้คหลังครับ ของโชว่าครับ งานประกอบครับ เดี๋ยวมาดูการใส่ครับ นี่ครับ ถอดโช้คแล้วครับ นี่ เราใช้ตัวนี้เอาครับ กล้องไม่โฟกัสครับ นี่ครับ เราใช้หัวแรงเอาครับ หัวแรง นี่ครับ ค่อยๆเว้าเอา ไม่ต้องกอครับ เสียงดังครับ เดี๋ยวมาดูครับ ตอนจบเป็นยังไง นะครับ เราใช้ความร้อนเอาครับ ค่อยๆไล่เอาครับ สำหรับคนที่ไม่มีลูกกอนะครับ <laughs> ผมไม่มีลูกกอไง ก็ต้องใช้แบบนี้ไปก่อน เดี๋ยวใช้ปลายคัตเตอร์เล็มเก็บเอา นะประมาณนี้ เดี๋ยวมาดูตอนเสร็จครับ นี่ครับ หลุดไปแล้ว หลุดไปแล้ว เดี๋ยวเราค่อยไล่เอา หัวแรงไล่เอาครับ แต่มันก็จะมีความเหม็นหน่อยครับ เหม็นกลิ่นพลาสติกไหม้ฮะ เดี๋ยวเราไปดูกันตอนเสร็จครับ เดี๋ยวดูงาน ดูงาน นี่ มันกล้องมันไม่ค่อยโฟกัสเท่าไหร่ครับ มันก็เว้าแล้วครับ เดี๋ยวค่อยไล่เก็บเอา สบายแต่งครับ สำหรับคนที่ไม่มีลูกกอนะ ถ้ามีลูกกอก็สบายไป แวดแวด นี่ลูกกอไม่มี ใส่ได้พอดีเลยครับ เว้าขึ้นไป เว้าแต่ช่วงกลางช่วงสันเนี่ย พอดีเลย แล้วก็เว้าใต้นี้ เนาะ แม่ อะไรมันจะเหมาะเจาะประเจาะแจ๊ะขนาดนี้เนาะ เดี๋ยวเราใส่น็อตไปเลยดีกว่า แล้วก็ค่อยไปทำอีกข้างหนึ่ง ข้างนี้ยังไม่ได้ทำ โอเค หล่อเลยอ่ะ ข้างนี้เราก็เว้าเหมือนกันนะ เว้า บัดหมดแรง อันนี้เลย จี้เลย แป๊บเดียว สองฝั่งทำไม่ถึงครึ่งชั่วโมงเสร็จ สำหรับคนที่เวฟ125ตัวนี้นะ ตูดแหลม หัวเถิก ใส่โช้คหลังโชว่า เดี๋ยวหยิบโช้คมาใส่ก่อน นี่ไง ดูดิ หล่อเลยอะ หล่อขึ้นเยอะเลย พี่เถิกของพี่ งามเลยจะใส่พักเท้าเนาะ ใส่พวกน็อตพวกนี้น็อตเลสนะ โอ้โห ไม่แจ้วเลย ดู โอ้โห สตาร์ทมืออีก แจ่ม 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 แจ่ม